ไปเดี๋ยวเราจะไป ขึ้นกับคารูหน่อย เดี๋ยวเราจะบอกลาคารูครับเราจะไปแล้ว โอ้โห บอกลาหน่อยบอกลาหน่อย มาอยู่กับเขาก็ทำตัวดีๆนะไอ้หนู เหยียบน้อยเหยียบน้อยโอ้ขึ้นไว้ใช่ปะ รถมารถมา ไปเลยไปเลย ไป อ่ะอุ้ยคือห้อนเถอะวะ
ฮ้อนแล้ว
ฮะ
แอร์ไม่เย็นเนาะ
แอร์ไม่เย็นบ่ อุ้ย ใส่ เฮ้ยพัดลมเป็นยังบ่ โอ้แอร์บ่เย็นตัวนี้ เดี๋ยวเปิดนี่อย่างเนี้ย
เปิดลม
ฮะ
เปิดลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปจอดมองที่ก่อน แอร์บ่เย็นครับยากเลยเนี่ย บ่ได้เลยเนี่ย กูห่อนเลยนี่ กู
ฮ้อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง โอ้ช่างมาถึงแล้วสวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับผม
โอ้ ช่างที่มารถทำรถให้เสียมิมวันนั้นบ่
ครับผม
ช่างอะไรนะครับ
ทางนารินฮะ
ช่างนรินทร์โอ้ มันเป็นไรครับช่าง
ไส้ไส้สอนรั่วครับ
ไส้สอนมันรั่วน้ำยาก็หมดบ่
ครับ
อ๋อ
ก็นั้นผมเช็คมันไม่รั่วเลยไม่ได้เปลี่ยนไส้สอนให้ครับเลยใส่ฝาปิดให้ครับ
อ๋อ ครับ นี่ไส้สอนรั่ว อันนี้ใส่ไส้สอนปุ๊บแล้วก็เติมน้ำยาบ่ครับ
แล้วเติมยาครับ
อ๋อ ช่างมาแต่ไหนครับนี่
เอ่อลงได้ครับ
ดงรักอู้ไกล ว้า
ไปอยู่ครับ
ช่างไปไกลได้แค่ไหนเนี่ย
ครับ
ไปไกลได้แค่ไหนครับเนี่ย
ผมก็
ออก
ไป แค่ที่เขาเรียกครับไปกันก็ไปครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าจะเขาเรียกไกลแค่ไหนก็ไป
ครับ
โอ้ ช่างนรินทร์
ครับ
ช่างมีเบอร์ติดต่อไหม
ครับ
มีเบอร์ติดต่อไหม
มีครับ
นี่บอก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  เอฟ ซี หน่อย
อ๋อศูนย์เก้าแปดครับสามศูนย์หกแปดสี่ห้าสี่
นี่ครับ ไกลแค่ไหนก็ไป ราคาคุยกันเอาครับ คุยกับช่างเอา อุ้ยถ้าผมไม่ได้ขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยไม่ ไม่ได้เฮ็ดได้แอร์เนี่ย
บนแล้ว ขับไปตัว
โตครับฮ้อนๆแล้ว
เปิดพัดลมเอาตัว
โอ้ย ทีหลังบอกแม่
บอกยังไงเนาะเขาไม่ได้ขับได้มือเดียวนึง
อือ
ให้สิกล้าบอก ให้สิเอาลูกรังหมู่บ้านยังมากล่าวอยู่
บ่บอก บ่บอกนี่ครับฮ้อนตายเลยเลยกันไอ้บ่ขึ้นไปนำน่ะ
เปิดพัดลมเอา
ได้พัดลมมาใหม่บ่
พัดลมตะตุงซื้อไว้ สบาย
สบายเลย เดี๋ยววันจันทร์ผมจะไปซื้อปั๊มมาใหม่ จะไป
จะได้หยุดงานอีกแล้วครับ
ซื้อปั๊มแล้วเปลี่ยนปั๊มดูครับ ที่ควันมันขาวนะ ต้องเปลี่ยนปั๊มดูหน่อย เอ้าตะตุงไปไหนวะ
ไปบ้านแล้ว
ฮะ
ไปบ้านแล้ว ถ่ายคลิปละวันนั้นไปบ้าน เป็นต้องไปเบิ่งคันเขียวดิกินบ่ก่อนมันกลับ
นั่นเหรอ คันอยากขึ้นสบายสบายอ่ะ ปิดแอร์ขึ้นเลยปลูดไม่ต้องเหยียบแห้งก็ขึ้น
เป็นบางทีเขาปิดแอร์
เออ
เที่ยวหลังๆขึ้นสบายอยู่เนาะ
เออ ขึ้นสบาย
มันบ่มันมันบ่สุด
แต่แอร์ทำงานปกติใช่ไหมครับ เอาช่าง เดินเดี่ยวเลยใช่ไหมนี่
ครับ
ไม่มีลูกน้องบ่
ครับ
ไม่มีลูกน้องบ่
ครับมันไอ้ลูกน้องเขาตอนนี้เขาติดซ่อมไมโครอยู่ครับ
อ๋อ เอาช่างทำแมคโครด้วยบ่
ไม่คนหนึ่งเป็นเพื่อนครับ
อ๋อ นี่ครับรถตู้มาเลย
รถล้างมาใหม่ครับนี่ละ
<laughs> บอกแล้วอย่าล้าง
โอ้บาล่างไงกี่ลายกู
<laughs> ล้างมายังคือวะล้างมายังโกวะมันคนขี้ตมวะ
ตอนที่ว่าโอ้ดำกีนไงขึ้นมากี่ลายเลยไปว่า ไปก็ล่างมากูกูเนี่ยนะเนาะ
หืมเออล้างแหละดีแล้ว จอดกันครับ จอดก่อน ทำแอร์ก่อน ร้อนซะเหลือเกิน
ไปบ้านเนาะไปเฮ็ดปั๊มกัน
อืม เดี๋ยวขอพักก่อน แอร์ไม่เย็นเหรอ
ร้อนครับ เครื่องมันร้อน ดูดูไอ้นี่ให้ด้วย
หึ
ดูไอ้นี่ให้ด้วย
ดูไหน
เอ็มอ่ะ
เป็นไร
แอร์มันไม่เย็น
แอร์มันไม่เย็น <laughs> เดี๋ยวช่างรับจบ ยางขึ้นไปครับแต่ว่า
ไม่รู้เล่นเท่าไหร่
โอ้ ให้ไปเหยียบต่อวะฮะเพิ่งเห็นด้วยเนี่ย
ตอนนี้ใส่บุ๊
เหยียบต่อวะ
เขาเรียนมันนี่ท่านมีโตเลยนะ
เออ บริวาตู <laughs>
จะบอกแซกด้วยว่าเป็นขี้ตมเยาะเย้ย
ฮะ
จะบอกแซกว่าเป็นขี้ตมเยาะเย้ย
แม่นปะ
บอกแล้วอย่าล้างอย่าล้างเหมือนจะว่าอย่าง
<laughs>
ไหวคัน รถไฟนอกรางเนี่ยขึ้นได้เกียร์สองเลยวะ
แม่นปะถึงได้เกียร์สองเลยปะ
ขึ้นได้เกียร์สองเลย
แห้งเลยวะ
แต่คันของจานเวียงนี่สิสุดตลอดว่ะ
แม่นปะ
สิสุดเบิ่งไปสิสุดตลอดเลย
รถก็ยังไม่ได้ล้าง อันนี้ซ้อนบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
ไม่ออก
ไม่ออกบ่ มันมันรูดบ่ครับ
ครับไม่ออกเลย
แย่แล้ว
จะมีตัวอัดสายอยู่ครับ
อืม
ไงตัดคออัดมาเลย อื้อหือชนิดเลย
โอ้เขาก็พากันวิ่ง
แรงนอนกันมาครับ
ฮะ
นอนน้ำกันมาเนี่ย
บอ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 
นอนบ้านตื่นสวยได้จ้ะ
บอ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 นอนน้ำกันดอก ไปเสียดากว่ะ อู้มันตะตุงเลยวะ
ทีหลังมาซื้อข้าวหลามมากินน้ำเด้อ
ให้น้องเฟิร์สเปิดก่อน
ฮะ
น้องเฟิร์สเปิดก่อน
เอาบ่ท่านเปิดบ่เคยเห็นป้ายอยู่มั้ยเจ้า
เห็นป้ายว่าเห็นคน
ผู้ใดขายเนี่ย
เมีย เพิ่นน่าจะไปเรียน
ว่า เผาเนี่ย
<laughs> เพิ่นน่าจะไปเรียน
ต้องตัด <laughs> อัดใหม่ไม่ได้
ต้องตัดอัดใหม่เนาะ
ออกเลย
ไม่ออก อัดสายใหม่ครับ
ปลูกไปบ่แม่น
เฮ้ยลูกพี่ยกล้อดูหน่อยสิ ยกล้อสิ เออเป็นไร ไหนเออเป็นไรอ๋อ เร่งเป็นไร โอ้ เบาหากินมานครับ ไอ้หำตัวเองเป็นไรวะ น้ำมันหมดบ่ โอ้หัวยาวหัวยาวสวัสดีครับ เออ ใส่ดินมา ตัดสายใหม่ อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ